สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ อยู่ไฮ่อยู่นาครับมื้อนี้ครับ มายามเบ็ดปลาไหลครับมื้อนี้ ออกกะมาครับ เพิ่งออกกะมา สิคือบ่ บ่พอได้อ่อมอยู่บ่ครับนี่ จารย์บี้ จารย์น้องค่ายครับ เซ โชว์ดู เออ มึงจังดอกนี่ คักครับมื้อนี้ คัก คักอยู่มื้อนี้ โอ้ อ่อมใส่ผักใส่เบิ่งโลดครับ ผลงานมื้อนี้
นี่เลย เดี๋ยวนี้เอาลอกหาง เรียบร้อย
มาถึง นี่นะครับ นี่ โลอยู่ดอกครับ นี่ โลอยู่ดอกนี่ เกือบเต็มถุงหมดแล้วครับนี่ โอ้ บ่รอดดอกแต่หมานมื้อนี้ เบิ่งโลดครับนี่ ผู้ใดบ่ทันได้กินอย่าฟ้าวตายครับ ผู้ใดบ่ทันกินอย่าฟ้าวตาย เบิ่งโลดมื้อนี้
มาแล้ว มาแล้ว
อยู่ป่า อยู่โคก อยู่ป่าก็แล้วมื้อนี้ ออกกะ เพิ่งออกกะมาครับ มายามเบ็ดใส่ไปเต็มวันครับ นี่
หลุดว่ะ
ใส่เบ็ดไปนี่
บ่เหลือ
โอ้ คือว่าใส่ 10 หลัง โอ้ ตาย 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 โอ้ นี่ตึง ตึงวะ ตึงมือ ตึงมือนี่
ขาดได้ดาว
โอ้ ตึง ตึงมือนี่ สู้มืออยู่นี่ สู้มืออยู่นี่
ย่างนี่
เอ้า
พูดฮอด พูดฮอด พูด
เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วบาดนี้ มึงคักละบาดนี้ เอ้า รอเบิ่ง รอเบิ่ง หล่อนบ่นี่ กูว่าให้หล่อน <laughs> จารย์บี้ จารย์น้องค่ายครับมื้อนี้
ใช่เหรอ ไอ้ละบาดนี่เสียงเป็นกิโล ใช่
โชว์ดู มาโชว์ดู อ๋อ
ใช่ละบาด
โอ้ เสียกเงี้ยวทีเดียววะ กูเหยียบเสียกมาได้พัน
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
เออ เอาอีกแล้วพี่น้อง มึงจ้างรอดบาดนี้
เรียบร้อย
บ่รอดอกแต่หมาน นี่แหละพร้อมงาม พร้อมงาม โชว์ดู โชว์ดู โชว์ดู
เรียบร้อย ตาย
โอ้ ผัด ที่คักว่า ต่อสู่อ่อมไว้ดอก อ่อมใส่ผักใส่หน่อย ขมๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มึงคักมื้อนี้ ไปครับ ไปครับ ซ้ำนี้นะครับ เดี๋ยวมื้อละ อย่าไหลอยู่ พอแล้วครับ ซ้ำนี้ครับ